สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Origin นั่นเองนะครับผมในคลิปนี้นะฮะเราจะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เคยพูดถึงไปนะครับว่าอาชีพ Priest เนี่ยตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงห้าสิบเนี่ยเป็นยังไงมายังไงบ้างแล้วก็ทำของยังไงไปเวลที่ไหนบ้างใช่ไหมฮะคลิปนี้เนี่ยเราจะมาต่อกันในช่วงต่อไปนะครับก็คือช่วงเลเวลห้าสิบถึงหกสิบเนี่ยอาชีพ Priest มีการเติบโตยังไงบ้างนะครับแล้วทำให้เก่งขึ้นด้านไหนบ้างรวมถึงจุดฟาร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับในช่วงห้าสิบปั๊บเนี่ยเราจะปลดระบบที่เรียกว่า Medal เข้ามาใช่ไหมฮะซึ่งระบบนี้เนี่ยทุกอาชีพก็ปลดอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าสำหรับ Priest เนี่ยถ้าถามผมเนี่ยผมจะแนะนำให้อัพอันที่หนึ่งกับอันที่สามนั่นเองนะครับเพราะว่าอันที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นทั้งสายกายภาพแล้วก็เวทนะมันจะเพิ่มทั้ง P Attack แล้วก็ M Attack นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะอัพไปเพราะว่ามันจะทำให้ M Attack ต้นของ Priest เนี่ยสูงขึ้นนะครับแล้วก็นอกจากจะทำ damage ได้แรงขึ้นแล้วเนี่ยการ heal ของเขาเนี่ยก็จะแรงขึ้นด้วยจากการอัพตรงนี้นั่นเองนะครับส่วนอันที่สามเนี่ยก็จะเพิ่ม Max เอช พี นะครับกับ M Damage นั่นเองนะครับก็จะทำให้ Priest ของเราเนี่ยเลือดเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ damage เวทอย่าง Magnus เนี่ยก็จะแรงขึ้นไปนะครับเราก็จะอัพสองตัวนี้ไปในค่าเฉลี่ยแบบเท่าๆกันเลยนะครับส่วนอันที่สองเนี่ยเราจะไม่อัพนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม Max เอช พี ก็จริงนะครับแต่ว่าอีกค่าหนึ่งเนี่ยเขาบวกเป็น P damage นั่นเองนะก็อันนี้ถ้าจะอัพจริงๆเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่อยากจะเล่นเป็น Priest สายทุบนั่นเองนะถ้าเป็น Priest สายทุบก็อัพหนึ่งกับสองได้แต่ว่าถ้าเป็น Priest สายเวทหรือสาย support จะแนะนำให้อัพหนึ่งกับสามนั่นเองนะครับผมอันนี้คือเรื่องแรกนะครับที่ Priest ของเราจะเติบโตขึ้นมานะครับเรื่องที่สองนะตอนเลเวลห้าสิบห้าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็จะปลดระบบ Velas Core เข้ามานะครับ Velas Core หรือว่าที่หลายๆคนเรียกกันว่าเฟืองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย Priest นะครับสาย Magnus ก็จะเติบโตขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากนะครับผมอ่ะก็จะมี rune หลักๆที่เราจะใช้กันนะครับก็คือจะเป็น Exorcist Prediction นะครับแล้วก็ Exorcist Boost นั่นเองนะครับสำหรับ Exorcist Boost เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม damage ของสกิล Magnus ต่อฮิตนั่นเองนะครับส่วนตัว Exorcist Prediction นะฮะจะเป็นการลดไล่นะครับของสกิล Magnus ให้เร็วขึ้นนั่นเองนะผมเชื่อว่าใครหลายๆคนที่เล่นสาย Magnus มาตั้งแต่เปลี่ยน Priest สี่สิบเนี่ยก็จะรู้สึกว่าโหถ้าอัพ Magnus สิบอ่ะมันไล่โคตรนานเลยเว้ยเออต่อให้คุณเป็นสุลต่านก็ยังไล่นานอยู่เพราะช่วงนั้นเนี่ยมันยังของลดไล่มันยังไม่มีนะครับไล่ทีแบบห้าวิหกวิใช่ไหมอ่าแต่ว่าเฟืองตัวนี้ก็จะมาช่วยให้เราเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างผมลองถอดออกให้ดูนะอันนี้ไม่มี buff อะไรเลยนะโอเคเราไล่ Magnus อยู่ที่ สามจุดเก้า วินะฮะซึ่งก็นานนะ สามจุดเก้า นะครับอ่าพอเราปลดเฟืองมาปั๊บเนี่ยเราใส่ปุ๊บใช่ไหมเราใส่ปุ๊บเข้าไปนะฮะเอออันนี้ไม่ buff เหมือนเดิมนะครับผมก็ลองไล่ดูครับเหลือ สามจุดสาม เท่านั้นนะฮะคือลดไปต้อง ศูนย์จุดหก อ่ะก็คือช่วยได้เยอะมากนะครับเฟืองตัวนี้นะอันนี้ก็คือสำหรับสาย Magnus ส่วนช่องที่สามเนี่ยอันนี้มันจะปลดตอนเลเวลหกสิบนะครับซึ่ง อันนี้อ่าแล้วแต่ว่าเราจะใส่อะไรนะครับผมอ่าแต่ว่าสำหรับสาย support เนี่ย rune ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็น Radiant Boost นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยจะทำให้เอฟเฟกของ Sanctuary เนี่ยแรงขึ้นอีกนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เลเวลสี่นะ เฟืองเลเวลสี่นะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือระยะเวลาของ Sanctuary ที่จะอยู่ที่พื้นเนี่ยมันสั้นลงไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ยกตัวอย่างเช่นสมมุติ Sanctuary รอบหนึ่งอยู่ สิบ วิใช่ไหมแต่ถ้าเราใส่เฟืองนี้เข้าไป Sanctuary จะเหลือแค่ หก วิอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่า เทียบกับความแรงที่เพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น Radiant Boost เป็นหนึ่ง rune ปัจจัยหลักๆ ที่ priest จะต้องใช้เลยนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยสำหรับสาย support ก็จะมีพวก Healing Prism ที่การทำให้การ heal เดี่ยวเนี่ยจะมีการเด้งเลือดต่อเนื่องไปนะครับ หรือว่า Healing Insignia ที่การทำให้ heal เดี่ยวเนี่ยมีโอกาสที่จะสร้างพื้นที่ heal ขึ้นมา แล้วก็ทำให้แต้มคะแนน heal เนี่ยได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ จริงๆ เรื่องนี้เรื่องอเฟืองของการทำ heal อะไรต่างๆเนี่ยผมเคยทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับ เป็น สิบ เฟืองของสาย heal นะครับ ตรงนั้นก็สามารถไปลองดูแบบละเอียดละเอียดได้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือการเติบโตของ priest ในช่วงเลเวลห้าสิบห้า ที่ปลด Velas Call เข้ามานะครับ แล้วก็พอถึงเลเวลหกสิบปุ๊บเนี่ย priest ก็จะร่ายเร็วขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าเลเวลหกสิบเนี่ยจะปลดระบบออฟแมวนั่นเองนะครับ ซึ่งระบบออฟแมวเนี่ยก็จะสามารถทำได้นะครับที่ไหนก็ได้เลยนะครับ โดยใช้ Mora Coin แล้วก็ใช้เงิน Eden Coin ตรงนี้นะครับผมอ่ะ พอเราเลเวลหกสิบเนี่ยสิ่งแรกที่ผมแนะนำให้ออฟแมวก็คือจะเป็นอาวุธแล้วก็ประดับสองข้างนั่นเองนะครับ เพราะว่าอาวุธกับประดับสองข้างเนี่ยจะมีออฟแมวที่เป็น magic นะครับ แล้วก็ลดทั้ง variable cast time แล้วก็ fix cast นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คุ้มค่ามากครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถหาเลเวลหนึ่งเลเวลสองได้เนี่ยก็จะช่วยลดไล่ได้เยอะ แล้วถ้าเกิดว่าหาทั้งหมด สาม ส่วนได้นะครับ ก็จะลดไล่ได้มหาศาลเลยฮะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะมีอีกออฟหนึ่งที่เจ๋งเหมือนกันครับ ก็คือ Magic Damage นะครับ ตัวนี้จะเป็นการเพิ่ม M Damage แล้วก็ M Attack นั่นเองนะ ใครที่อยากจะแม็กนัทแรงๆเนี่ย ก็หา Magic Damage ก็ได้ครับ แต่ถ้าตามคำแนะนำผมเนี่ย ผมเชียร์ให้หา Magic ทั้ง สาม อันก่อนนะครับ ค่อยเริ่มหาตอนเลเวลสูงๆกว่านี้ก็ได้ เพราะว่าตอนเนี้ย ช่วงเลเวล ห้าสิบถึงหกสิบ เนี่ย ค่าลดไล่ของเราเนี่ยมันยังน้อยอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นออฟแมวเนี่ยจะเป็นปัจจัยสำคัญในการช่วยลดไล่นั่นเองนะครับผม ส่วน ส่วนอื่นๆนะครับ ก็อาจจะเป็นพวกของที่เสริมความถึกเสริมเลือดเสริมอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งอาจจะเอาไว้เป็นลองๆก่อนก็ได้นะครับ ช่วงแรกก็จะออฟเป็นอาวุธกับประดับสองข้างก่อนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นี่ก็คือเรื่องของออฟแมวนะ ก็ในช่วง ห้าสิบถึงหกสิบ เนี่ยก็จะปลดประมาณ สาม อย่างที่บอกไปนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่เก็บเลเวลกันหน่อยละกันนะครับผมว่าที่เก็บเลเวลนะครับในช่วงนี้เนี่ยมีตัวไหนบ้างนั่นเองนะครับ จริงๆในช่วง ห้าสิบ นะครับก็จะมีตัวทีเด็ดนะครับ อย่างเช่นไข่ดาวนั่นเองนะครับ ไข่ดาวเนี่ยจะเป็นเผ่า demon นะครับ แล้วก็ขนาดเล็กฟาร์มได้ค่อนข้างง่ายนะครับนะอยู่ที่ map นี่เลยฮะซอแกรสนะครับที่เราจะไปฟาร์มกันเพราะว่าเจ้าตัวไข่ดาวเนี่ยเกิดค่อนข้างเยอะนะครับผมอ่าแต่ว่าใน ซี พี ที อาจจะมีบางจุดบ้างที่มันยังติด bug อยู่นะอันนั้นก็ไม่ต้องตกใจไปนะฮะเพราะว่า Open Beta ก็น่าจะมีการแก้ไขในส่วนตรงนั้นไปนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นหนึ่งใน ตัวยอดฮิตที่ Priest สามารถฟาร์มได้เนาะแล้วก็เป็นธาตุ Demon เนี่ยเราก็สามารถใส่การ์ดสตูปได้นั่นเองนะครับผมอ่ะต่อมาอีกหนึ่งยอดฮิตนะครับก็จะเป็นในช่วงของพีระมิดนะครับที่เป็นส่วนของชั้นสองนะครับชั้นสองและชั้นสามละกันนะครับแต่ว่าช่วงเลเวลห้าสิบต้นๆเนี่ยผมจะเชียร์เป็นชั้นสองมากกว่านะครับเพราะว่าชั้นสามเนี่ยมันจะผสมไปด้วย monster ที่เลเวลสูงค่อนข้างเยอะนะครับชั้นสองเนี่ยจะเป็นจุดที่เหมาะมากๆนะครับสำหรับ priest คนไหนที่มีสัตว์เลี้ยงแดงที่เป็นสีดุอ่าด้วงที่เป็นสัตว์แดงนะครับผมอ่าตัวนั้นน่ะจะช่วยให้ฟาร์มพีระมิดชั้นสองได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกมัมมี่เวอริดนะครับผมหรือว่าจะเป็นแบบมีค้างคาวแดงด้วยนะครับมีทั้ง Archer Skeleton ด้วยนะครับ Archer Skeleton อยู่ไหนวะนะเอ่อ Archer Skeleton น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับผมนะ อ่ะตัวนี้นะครับ <laughs> Archer Skeleton ก็จะอยู่ด้วยนะครับรวมๆกันเนี่ยถ้าเรามีด้วงเราก็จะสามารถฟาร์มได้แบบเป็นกองนั่นเองนะครับในช่วงเลเวลห้าสิบต้นๆนะครับผมอ่ะแล้วก็ เถิบมาอีกนิดนึงนะครับจริงๆถ้าใครไม่ได้แบบว่าอยากจะรีบเก็บเลเวลขนาดนั้นนะครับก็จะมี Skeleton Worker นะครับที่เป็นทางเลือกในการฟาร์มได้นะครับในช่วงห้าสิบกลางๆซึ่งตัวเนี้ย เป็นตัวที่แทบจะทุกคนนิยมฟาร์มกันมากๆครับเพราะว่ามันมีการ์ดที่เป็นการ์ดใช้ในระยะยาวนะครับผมก็คือการ์ดเหมืองตีขนาดกลางนะคือถ้าใครไม่ได้รีบเวลอยากได้การ์ดดีๆเนี่ยก็แนะนำให้ไปลง Skeleton Worker ได้ในช่วงกลางๆของเลเวลห้าสิบนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยถ้าเราแบบว่าเฮ้ยเริ่มเก่งหน่อยเริ่มห้าวแล้วก็อาจจะขยับขึ้นไปนะครับเป็นพีระมิดชั้นสามนะครับพีระมิดชั้นสามเนี่ยก็จะผสมไปด้วยมัมมี่นะครับผสมไปด้วยอ่ามาร์ตี้นะครับหมาดำนะครับแล้วก็จะมีพวกไอซิส Mimic นะครับซึ่งในหมู่พวกเนี้ยเจ้าตัว Mimic เนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจมากเพราะว่าการ์ดเนี่ยเราจะได้ใช้นะครับผมถ้าเกิดว่าเรา drop มาเนาะก็เห็นไหมฮะว่ามันจะลดไล่ สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับถ้าเกิดได้การ์ดมาก็จะเยี่ยมไปเลยนะครับผมอ่าหรือว่าถ้าเกิดช่วงเลเวลอ่าห้าสิบไปปลายแล้วเนี่ยเราอาจจะขยับมาฟาร์มเป็นพวกบอลกันนะครับมูหนักก็ได้นะครับเพราะว่าพวกนี้จะอยู่รวมกันนะครับแล้วก็อยู่ร่วมกับเจ้าไข่หมุนด้วยนั่นเองนะครับผมนะอ่าก็จะมีทั้งหมดสามตัวบอลกันมูหนักแล้วก็ไข่หมุนตัวนี้นะครับผมฟาร์มด้วยกันได้อยู่ในถ้ำพายอนชั้นสองนั่นเองนะครับแล้วก็พอเราเลเวลหกสิบแล้วเนี่ย ก็จะมีทางเลือกเพิ่มเติมอีกมากมายเลยนะครับผมถ้าใครที่เอ่อ damage เริ่มแรงแล้วกลางๆแล้วนะครับก็จะมาอยู่ที่ Orc Zombie นะครับผมแล้วก็ Orc Skeleton นะครับซึ่งสองตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในถ้ำ Orc ที่เดียวกันเลยนะครับผมหรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเรามันเจ๋งตัวเรามันถึกนะครับเราอาจจะขยับมาที่โดเคบิเลยก็ได้นะครับผมจะเป็นโดเคบิก็จะเป็นพายอนชั้นสามนั่นเองนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ทำของสุดๆอาจจะเป็นระดับสุลต่านหรือระดับแบบเติมหลักแสนขึ้นไปแล้ว ตัวละครแน่นมากจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถกระเถิบมาฟาร์มเป็นพวก ตัวกูแบบนี้ได้เลยนะครับเลเวลช่วงประมาณ หกสิบ ต้นๆนะฮะหกสิบเอ็ดอ่ะเออจะมีพวกกูพวกแจ็คนะครับอยู่รวมกันที่ Geffen Dungeon ชั้น สอง นั่นเองนะครับนี่นะ Geffen Tower ชั้น สอง นะแต่ว่ามันอาจจะมีบางตัวที่เลเวลแปดสิบเนี่ยหลงเข้ามาด้วยนะครับอย่าง Nightmare นะอ่ะสถานที่เลเวลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับอาชีพ Priest นั่นเองนะครับในช่วง ห้าสิบ จนถึง หกสิบ นิดๆนะครับผมก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบเล่นสาย Priest ได้นะฮะโอเคฮะก็ประมาณนี้ฮะส่วนของเนี่ยในช่วง ห้าสิบถึงหกสิบ เนี่ยคลิปที่แล้วเราพูดไปแล้วว่าของเนี่ยทำอะไรบ้างคือ ห้าสิบถึงหกสิบ เนี่ย ไอเทม จะไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงมากถ้าเราทำของ ห้าสิบ จบแล้วนะอ่ามันจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะครับเราจะเปลี่ยนแปลงอีกทีหนึ่งตอน หกสิบห้า เลยก็คือจะเปลี่ยนเรื่องของประดับนะครับประดับเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนตอนประดับ หกสิบห้า แล้วก็เปลี่ยนของชุดใหญ่อีกทีหนึ่งคือ เจ็ดสิบ เลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวผมจะมาทำไกด์ให้ต่อนะครับว่าช่วงต่อไปนะหกสิบถึงเจ็ดสิบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เนี่ย priest ของเราเนี่ยจะเติบโตขึ้นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ทำยังไงต่อได้บ้างนะครับผมอ่ะก็ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครสงสัยอะไรตรงไหนเกี่ยวกับอาชีพ priest นะครับคอมเมนต์ถามด้านล่างหรือว่าเข้ามาถามกันใน stream ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ไปนะครับจากคลิปของผมนั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ